สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ เลขดัง เลขเด็ดเนาะ หายไปโดนครับพี่น้อง ก็ได้เลขเด็ดมา เพิ่นโทรมาจากกรุงเทพฯ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นก็โทรมาเนาะ ถ้ามั่นใจยามใดถืกยามนั้นพี่น้อง เพิ่นซื้อบ่หลายโตหรอกครับ มีสองโตเน้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดว่ามักก็ผ่านเด้อครับเด้อ ให้เป็นแนวทาง เสี่ยงดวงเพื่อมีบุญวาสนานำกันเนาะ ไป เพิ่นให้มาตัวใดไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง สายกรุงเทพฯ เพิ่นให้มาเนาะ 840 ตัว 40 เพิ่นบอกเด่นหลาย เด่นแฮงเนี่ย ลองน้องเบิ่งเด้อ เสี่ยงดวงเบิ่ง อาจสิเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้ เงินกินขนมปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กับอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ 20 ให้มาส่ำนี้แหละครับ โดนๆ เพิ่นโทรมาเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอามาเป็นแนวทางพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นบอกนี่แหละ ล่างนะพี่น้องเด้อ ล่าง แล้วพี่น้องสิซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้ พี่น้องก็เบิ่งเอา มักบ่มักก็ บ่มักก็บ่ซื้อ มักก็จั่งซื้อเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้บังคับกันเนาะ พี่น้องก็สิตัดซื้อจั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเด้อ แต่ว่าเจ้าบอกว่าเด่นแฮง นั่นล่ะครับ ก็ส่ำนี้นะครับ ก็ลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไผถืกก็ทำบุญนำนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ